เสียงเพลงของขบวน 254 นะฮะ เสียงหวานมากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะ เข้าจอดที่สถานีต้นสำโรงนะครับ แอบส่องรถเก่าดี นี่นะครับที่ สถานีต้นสำโรงนะครับ ก็มี ซากรถนะฮะ งานเครื่องจักรซ่อมบำรุงนะ วันนี้อยู่กับช่องราชบุรีสเตชันนะฮะวันนี้อยู่บนรถไฟด้วยกัน นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ช่องราชบุรีสเตชันด้วยนะครับ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้เรียบร้อยนะครับ ฝากเพื่อนๆ FC ช่องหนอมไหนชาแนลด้วยนะฮะ ติดตามเขาได้เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับขบวน 254 นะครับ เคลื่อนตัวออกจาก สถานีต้นสำโรงแล้วนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นค่ายทหารนะครับ ตรงข้ามกับสถานี ต้นสำโรงครับ เดี๋ยวเราจะผ่านบริเวณจุดเกือกม้านะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดเกือกม้านะครับ ของโครงการรถไฟทางคู่เนี่ย ถือว่า เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆนะ